สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะย้อนตำนานไปเกือบไปกว่า 2,000 ปี เราอยู่ที่เมือง ที่วัดอภัยเสวี สวัสดีครับ อันนี้พี่อะไร
มนัสครับ
พี่มนัสเป็นอะไรอยู่ที่นี่
ครับผมเป็นผอ.กองการศึกษาดูแลเรื่องการศาสนาและวัฒนธรรมของตำบลสำโรงชัยครับ
โอเค อันนี้ผู้ใหญ่อะไร
ผู้ใหญ่สุวรรณครับ
ผู้ใหญ่สุวรรณ
ครับ
ผู้รับผิดชอบด้านการปกครอง
ครับผม
ส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือ พี่ธวัชชัย
ครับ
ขำชัยชนะ
ขำชยันจะ
ขำชัยยันจะโอเค เริ่มก่อน พี่เมืองนี้สำคัญยังไง
ครับเมืองนี้ก็คือตั้งแต่สมัยธราวดีแล้วนะครับ
ครับ
มันเป็นสิ่งที่นานที่สุดนะครับแล้วก็เป็นที่ เคารพที่ศรัทธาของชาว หนองไผ่ที่อยู่ตรงนี้มาเป็นเวลานานแล้วนะครับตรงนี้
ครับ
ครับ
เมืองนี้กี่ปี
ก็ 2,500 ปีจากที่ท่านรองอธิบดีท่านได้มา ศึกษาค้นคว้านะครับท่านรองอธิบดีก็ได้ทำประวัติไว้นะครับจากป้ายที่เห็นนะครับ
ครับ
2,900 ปีแล้วนะฮะที่ผ่านมา
2,900 ปีที่ผ่านมา
ใช่ครับ
ตรงนี้เป็นวัดไม่ใช่เมืองนะครับคือยังไง
ต รงนี้ เป็นวัดอภัยสาวีนะครับตามประวัติก็คือตรงนี้เป็นที่ประกอบกิจของสมัยพระมหากษัตริย์สมัยก่อนแต่จริงๆตัวเมืองอยู่ทางด้านไหนนะครับซึ่งมีจอมปราสาทซึ่งเป็นหลักฐานอยู่ที่
ครับ ครับ จอมปราสาทมีแค่จอมปราสาทเรียบเกือบเท่าพื้น
ครับ ต้องพระสูงแล้วอยู่สูงครับครับผม
สูง อยู่สูง ตรงนั้นเป็นเมืองเขา
ตรงนั้นเป็นเมือง
ขึ้นทะเบียนไหม
ตรงนั้นไม่ได้ขึ้นทะเบียนมาขึ้นบริเวณนี้ก็ขึ้นของกรมศิลปากรแล้วก็มีของ
สำนักพุทธ
สำนักพุทธได้มาขึ้นอีกใหม่150 ไร่ตรงนี้นะได้ขึ้นไว้
แล้วตรงนั้นไม่ได้ขึ้นอะไรเลย
ตรงนั้นไม่ได้ขึ้นตรงนั้นเป็นที่ ของชาวบ้านให้ตอนนี้ชาวบ้านก็เป็นที่อยู่อาศัยเป็นอะไรกันอยู่นะครับตอนนี้
มีแค่
ก็เป็นช่วยดูแลสถานที่แห่งนี้ด้วยครับ
แล้วจอมปราสาทนั้นยังอยู่ไหม
จอมปราสาทก็ยังอยู่ครับ
ขึ้นทะเบียนไหม
ไม่ได้ขึ้นทะเบียนจอมปราสาท
กรมศิลปากรไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะครับจอมปราสาท
ครับ
ทำไมเขาไม่ขึ้นหรือเขาลืมเขาสำรวจไม่เห็น
อาจจะไม่ได้มีเข้าไปสำรวจทางไหนแต่สำรวจแต่ตัวที่ว่าเราเห็นร่องรอยตรงนี้
ครับ
กรมศิลป์ก็เลยมาสำรวจตรงนี้ไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2539 บริเวณนี้นะครับ
ครับ เมืองไวยสาวี
ครับเมืองอภัยสาวี
อภัยสาวีเนี่ยมีคูเมืองไหม
ตอนนี้มีเมื่อก่อนนะครับคูเมืองจะชัดเจนนะครับทางด้านหน้านะครับแล้วก็ยาวไปทางด้านหลังแล้วก็รอบของประมาณไม่ที่ว่าขึ้นทะเบียน150 ไร่นะแต่จริงๆคูเมืองมันอีกใหม่ 80 กว่าไร่อีก
มากกว่า มากกว่าครับ
คูเมืองมันเยอะกว่าไหมมากกว่านี่
มาก ครับรอบๆอีกถึง
มากกว่า
ใกล้ๆกับโรงเรียนวัดหนองไผ่ด้านโน้นเลยนะครับ
ครับ ตรงนี้มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ยังไง
ตรงนี้มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงโบสถ์นะครับมีโบสถ์นะบ่อน้ำเป็นเรียกว่าบ่อน้ำมนต์
ครับ ครับ
ซึ่งสมัยก่อนนะพระมหากษัตริย์ก็จะใช้บ่อนี้สำหรับทำกิจต่างๆนะครับทำพิธีสำคัญต่างๆเช่น จนกระทั่งมาถึงตั้งแต่สมัยที่อำเภอไพศาลีขึ้นอยู่กับ
อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์
อำเภอท่าตะโกนะครับ ผู้ที่จะมาเป็นนายอำเภอที่จะมารับตำแหน่งนะครับรับใหม่จะต้องมาดื่มน้ำมนต์ที่นี่ก็ถือว่าเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านนายอำเภอที่มาขึ้นท่าตะโกปั๊บจะต้องนั่งช้างนะ
ครับ ครับ
มีพวกข้าราชการอื่นตามมาด้วยนะครับมาใช้น้ำมนต์ที่นี่เป็นที่รับตำแหน่งด้วยนะครับ
ผู้ใหญ่ครับก่อนหน้านี้เนี่ยคนจะมาบวชกันที่นี่
น่าจะใช่ครับเพราะว่าผมก็มาที่หลังเนาะ
ครับ
แต่ก็ไม่เมื่อก็ถามรุ่นอย่างที่อาจารย์ว่าคือก็ส่วนใหญ่ก็ มันมีโบสถ์ที่เดียวมันก็ต้องมาบวชที่นี่ครับ
บวชที่นี่
ครับ
เพราะยังมีสภาพทุกวันนี้ไม่มีคนมาบวชแล้ว
ไม่ครับเพราะว่าไปบวชอยู่อีกใหม่วัดหนึ่งคืออยู่ที่วัดหนองไผ่อันนั้นคือวัดหลวงพ่ออ่อนปัจจุบันนี้นะครับ
วัดหลวงพ่ออ่อนวัดหนองไผ่
ครับ ครับผม
พี่ธวัฒน์เมืองนี้สำคัญยังไง
เมืองนี้นะฮะเป็นเมืองคู่กันในอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเมืองศรีเทพ
ครับ
น่าจะเป็นเมืองหน้าด่านนะของขอมในสมัยนั้น
ครับ ครับ
นะซึ่ง ถาวรพวกสิ่งก่อสร้างนะฮะพวกสถูปเจดีย์อะไรต่างๆก็เป็นในยุคของนั้นนะ
ยุคของนั้น
ในยุคเดียวๆกับ ที่เมืองศรีเทพนะครับ
เมืองศรีเทพ
แล้วมันมีระยะห่างกันประมาณสัก50กว่ากิโลแค่นั้นเองนะจากนี้
อุทยานศรีเทพจังหวัด
จังหวัด
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ครับ
จากนี้ไป60 กิโล
ครับประมาณนั้น
ประมาณนั้น
นะซึ่งก็มีเรื่องเล่านะฮะมีตำนานเรื่องเล่าที่เกี่ยวพันกันนะแล้วก็
ครับ
อย่างบ้านผมเนี่ยอย่างที่ตะเคอเนี่ยก็จะไปมาหาสู่กัน
ครับ
ระหว่างเมืองศรีเทพกับเมืองเนี้ย
ครับ
นะฮะ แล้วก็มีประวัติที่ เรือไปล่มที่ตะเคอ
เรือไปล่มที่ตะเคอตามนี้ไอ้แม่น้ำ
ครับ ซึ่งเป็นเรือของเจ้าเมืองเนี้ย
เจ้าเมืองนี้
จะไปบวชซึ่งเป็นเมืองพี่เมืองน้องกันก็คือที่เมืองศรีเทพ
ครับ
แล้วก็เรือไปล่มกลางทาง
ครับ
เมื่อก่อนมันเป็นแม่น้ำใหญ่
ครับ
นะตรงนี้เขาเรียกสำโรงชายเพราะเหตุว่ามันมีลากสำโรงชายออกมาแล้วเรือมันมาแทงเรือแล้วล่ม นะมีประวัติเรื่องราวนะที่ครูมีครูท่านหนึ่งนะซึ่งท่านเล่าไว้นะมีประวัติอยู่ที่อำเภอครับ
ครับเขียนไว้ เพราะปีตรงนี้เนี่ยได้รับการอนุรักษ์ยังไง
ก็ตรงนี้นะเมื่อก่อนเราได้ตั้งงบประมาณนะครับทุก ของทุกปีนะครับนะทุกปีแล้วก็เราจะมี จัดก็คือเอาผู้นำนะครับมาร่วมกันทำความสะอาดบริเวณนี้ก็คือบูรณะอะไรต่างๆนะทุกเดือนนะครับทุกเดือนเราก็จะหมุนกันมาช่วยกันที่นี่นะครับ
ทุกเดือน ครับ
โดยตั้งงบประมาณของท้องถิ่น
ครับ
ที่ช่วยตรงนี้นะครับที่ดูแลบูรณะต่างๆของตรงนี้ไว้นะครับ
ครับ
และตรงเนี้ยนะครับเนื่องจากจังหวัดนะได้เห็นว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ยุทธที่ว่าน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ดีก็เลยตั้งงบประมาณของจังหวัดนะครับให้มีการจัดการ เมืองเก่าเวสาลีใช้งานคำว่าแจ้งแล้วเวสาลีจัดมา6 ปีแล้วนะครับจัดมาตรงนี้ก็คือ
แจ้งแล้วเวสาลีแปลว่าอะไรท่องแจ้งคืออะไร
เราก็จะเริ่มเปิดเมืองใหม่ของนครสวรรค์ตรงนี้ก็คือเหมือนกับเริ่มว่าแจ้งแล้วเวสาลีให้ประชาชนทั่วไปได้รับรู้ว่าตรง ไพศาลีก็มีเมืองเก่าแล้วก็จากนั้นนะครับจากการสื่อสารอะไรต่างๆก็จะมาเห็นในพวกไอ้โบราณสถานที่ร่องรอยที่มีอยู่ที่กรมศิลป์ได้ทำไว้นะครับ
เดี๋ยว ในระหว่างนั้นมีที่นี่แห่งเดียวที่เก่า
ถ้าในบรรดา 10 11ที่เมือง
มีหลายที่ครับ
อำเภอ
เก่าด้วยกันนะไม่ใช่ 11เมืองนะครับตั้งแต่โคกไม้เดนอะไรต่างๆนะครับจะมีจันเสนที่เดียวที่ทำขึ้นมามากกว่าเขาแต่พวกเมืองปักคำแล้วเราจะได้แต่ชื่อ
ครับ อ่า
นะไม่มีละหาไม่เจอร่องรอยไม่ค่อยมี
เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยว เมืองที่เนี่ยเมืองเก่า11เมือง
ครับของนะก็คือตอนนี้เขาก็ขึ้นทะเบียนหมดนะแต่ไม่มี
หายไปหมด อ่า ร่องรอย
ร่องรอยสมบูรณ์แบบนี้เพราะอันนี้กรมศิลป์ได้เห็นว่ามันร่องรอยที่ดีเขาก็เลยมาจากการบูรณะใหม่อิฐที่เราเห็นเนี่ยนะ
อ่า อ่า
มันก็ที่มาบูรณะใหม่เมื่อปี 2539 เป็นอิฐที่สมัยกรุงศรี
อ่า
อยุธยานะครับไปเอาจากอยุธยานะครับเนี่ย
มาบูรณะ
มาบูรณะใหม่ปี 39 ถ้าจะเป็น อิฐเก่าศิลาแรง
ต้องเป็นศิลาแรง
ครับ
แบบโน้นของเดิม
ต้องเป็นหินอย่างนั้น
นั่นนะฮะนั่นนะฮะ
อ๋อ
ตอนนั้นศิลาแรงอันนั้นของเดิม
ครับ
ครับ
แล้วก็จริงๆนั่นของเก่านะครับอันนั้นตั้งแต่คู่เมืองเลยอันที่หักอยู่นะ
ไอ้ตรง
อันนี้ร่องรอยเดิม
ร่องรอยเดิม
ครับที่เราเห็นแล้วแหละหักอยู่ข้างล่างนะครับ
ครับ
อ่า
ส่วนอันที่เห็นเนี่ยพระปรางเนี่ยนะครับ
ใหม่
อันนี้ก็คือกรมศิลป์มาบูรณะเมื่อปี
บูรณะใหม่
39 นะครับและนี่เหมือนกันหมดนะครับอันนี้เขาเรียกว่าหอสมุด
ครับ
ที่ด้านหลังเราเนี่ยนะครับหอสมุดด้านหลังนี่ก็กรมศิลป์มาบูรณะ
อ่า ครับ
จริงๆนะครับถ้าตามเนินต่างๆเนี่ยถ้าเราได้ ขุดไปขุดหรืออะไรมาจะเป็นฐานทั้งหมดนะครับ
อ๋อตามเนินต่างๆที่เรา
ครับเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นที่ว่างเปล่านะ
ครับ
เดี๋ยวก่อน
เรา
นะมีเนินดินมีเนินอะไรอยู่นะฮะ
เคย เนื้อ
อ๋อ
มาทำใหม่แต่พูดถึงว่าเนี่ยจริงๆนะครับมันจะเป็นฐานพวก น่าจะเป็นพวกวัดหรืออะไรเก่าๆทั้งหมดเลย
อ๋อตามเนินสูงๆอย่างเงี้ย
ครับทั้งหมดเลยนะครับขุดไม่ได้นะเป็นอะไรนะ
อ๋อจะเป็น
ข้างล่างจะเป็นพวกเป็นกระเบื้องพวกไอ้พวก
เป็นกระเบื้องเป็นอะไรหมดเลยนะครับ
ลายคามไอ้พวกของ
เป็นพื้นนะฮะ
ครับเป็นพื้นนะ
ที่มันเป็น
ครับ
เป็นพื้นอ่ะของเมืองอ่ะฮะ
กระเบื้องเก่าๆพวกเก่าๆเลย
พี่ พี่นั่งโอเค
อ่า
แล้วตรงนี้เนี่ย เมืองที่หายไปเยอะ ที่บอกว่ามี11 เมือง
คือในส่วนของเมืองเนี่ย
อ่า
ไอ้ส่วนที่เราเห็นเนี่ยเป็นส่วนนิดเดียว
นิดเดียว
ไอ้ส่วนที่ยังอยู่ในไอ้ที่เรายังไม่ได้ขุดที่กรมศิลป์ยังไม่ได้ทำอะไรเนี่ยนะฮะยังอีกเยอะเลยแล้วมันอยู่ในที่ชาวบ้านส่วนหนึ่ง
อ๋อ
มันก็เลยขุดไม่ได้นะฮะคราวนี้ไอ้เรื่องของแจ้งแล้ว ไพศาลีเวสาลีเนี่ย
พี่มานั่งเดี๋ยวมันร้อนมันร้อน
นะ ผมมีเรื่องเล่า
อ่า
นะฮะมันมีตำนานอยู่ว่า มันมีคนในเมืองเนี้ย
ครับ
คนจากเมืองเนี้ยไปสู่ขอคนที่เมืองศรีเทพ
อ่า
แล้วเขามีกติกาว่าต้องให้ไปถึงก่อน พระอาทิตย์ขึ้น
อ่า
ก่อนสว่าง
ครับ
นะฮะแต่คราวนี้คือเขาไม่ชอบอ่ะ
เขาไม่ชอบ
<laughs> คือเขาไม่ชอบเขาไม่อยากได้เขาตั้งกติกาว่าให้ไปจากเนี้ยให้ไปทัน
สว่างอ่า
ก่อนแจ้ง นะฮะแต่คราวนี้ ระหว่างที่ไปเนี่ยเขาก็ คือเขาไม่อยากทางนี้ก็จะไปถึงแล้วก็มีพักไปเป็นช่วงๆ
อ่า
พอจะไปถึงปั๊บเนี่ยเขาก็เอาโคมอะฮะเอาใต้จูบโคมไฟขึ้นเพื่อทำให้เหมือนว่าพระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว
อ่า อ่า
คือเขาไม่อยากแต่ง
อ่า
นะฮะแล้วก็เลยมีตำนานเล่ามาแบบนี้แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอขึ้นปั๊บเห็นแจ้งแล้วสว่างแล้วเอาไม่ได้ไปก็ชุดขันมงขันหมากอะไรต่างๆก็เป็นหินเป็นอะไรไปก็จะ
อ่า
มีชุดพานอะไรแบบนั้นสมัยก่อนเขาเล่ากันแบบนั้นนะฮะ
ฮะ อ่า
แต่ว่าอันนี้คือเป็นตำนานเรื่องเล่านะมันก็จะไปสอดคล้องกับคำพูดคำหนึ่งคือแจ้งแล้ว
ครับ
เวสาลีครับ
เวสาลี อ๋อแล้วก็เมืองในนครสวรรค์
ใน นครสวรรค์เช่นเมืองปักคำ
เมืองปากคำที่
เมืองปักคำที่วัดหลวงพ่อดำตรงนี้
อยู่
เมืองปากคำ
ก็ เราก็จะไม่เห็นคูเมืองแต่รู้ว่าตรงนั้นเป็นเมืองเก่า
อ่า
แล้วก็เมือง จำคาหรือเมืองดอนคานะครับท่าตะโก
จำคาท่าตะโกท่าตะโก
แต่ก็มีอยู่ฮะ
ครับ
แล้วเราก็
มีให้
มีครับมีเมืองมีชื่อแต่ก็เขา
มีชื่อ
แต่ซากมันน้อยเหลือน้อยมากครับ
ก็เหลือแต่คูเมือง
เหลือแต่ครูมา
ครับแล้วก็เมืองโคกไม่เดน
โคกไม้เดน
เขาไม่เดนที่แถวบรรพตตรงนั้นนะครับ
ครับผม
ครับ
ก็เขาก็เหลือแต่ร่องรอยคูเมืองอย่างเดียว
ครับ
เขาก็ไม่ค่อยจะมีแต่มีที่นี่หรือที่ว่ามาเจอแล้วก็
สมบูรณ์ที่สุด
ยังจะเป็นสมบูรณ์ที่สุด
ก็มีจันเสน
ก็เลยได้มาบูรณะ
จันเสน
จันเสนก็มีแล้วก็ที่พยุหคีรีจะเป็นเมืองอะไรนะไม้เดน
อาจารย์เสน ครับ
เมืองอะไรนะ
หนองไม่เดน
หนองไม้เดนครับ
หนองไม้เดนเป็นเคยเป็นเมืองที่รุ่งเรืองแล้วหายไปหมด
เขาก็ยังมีคูเมืองอยู่
เป็น
ยังมี
ไงเขายังแต่นั่นก็เป็นทางรถผ่านไปแล้วมันก็เหมือนกับ
คูเมือง
แต่ที่จันเสนเนี่ยจะมีเยอะหน่อย
จันเสนที่มีเยอะหน่อย
นะจะมีเยอะหน่อยจะเหลือเยอะหน่อย
ครับ
เขาบูรณะขึ้นมาเยอะหน่อย
อ๋อ มาที่นี่เขามาดูอะไรกัน มันเหมือนกับไม่มีอะไรดู
มาที่นี่โอ้โหช่วงนี้มันก็เป็นอย่างนี้แต่ก็คือทุกคนนั้นชอบประวัติศาสตร์ก็อยากจะมาบันทึกภาพอะไรไว้
ครับ
อ่า
อันนี้จริงเราก็ได้ทำเกี่ยวกับประวัติไว้ทางด้านหน้าก็ยังมีป้าย
อ่า
ให้บอกที่ว่าประวัติความเป็นมาแบบไหนอะไรประกันนะ
ครับ
อันนี้หมายถึงอะไรอันนี้อันนั้นสำหรับที่ ปฏิบัติกิจของสงฆ์อะไรต่างๆนะครับ
ครับ
ตรงอันกลาง
ครับ
ไอ้ตรงนี้เป็นวัดนะครับไม่ใช่เมือง
ครับ
เป็นวัดคู่เมือง
เป็นวัดคู่เมือง
เมืองอยู่ห่างจากนี้
เมืองต้องถัดเข้าไปอีกหน่อยนะครับตัวเมืองก็ไม่ไกลครับ
ไกลไหมครับ
ไม่ไกลใหญ่นะครับก็อยู่ติดกันเลยไง
อยู่ติดกันเลย
ครับ
ครับ
มีแต่ศิลาแลง
คือตรงเนี้ย 150ไร่
ศิลาแรงก็ยังมีบ้าง
อ่า
ที่กรมศิลป์ขึ้นเนี่ย150ไร่แต่มันมีเมืองอีกไปอีกประมาณ80ไร่ข้างใน
อ่า
ครับ
ข้าง
นู้นครับ
ข้างใน
ในนู้น
ครับ
ครับซึ่งอยู่ติดกันกับเนื้อที่ตรงเนี้ยนะ
อยู่ติดกัน เอาแต่ทำอะไรไม่ได้เป็นโฉนดยัง
ไม่มีใครเป็นโฉนดอะไรได้ก็คือเขาก็อยู่อาศัยกันเฉยๆแบบเนี้ย
ครับ
อ๋อไม่
เขาอยู่เขาดูแลรักษาเมืองให้เราก็
ครับ
เหมือนถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนี้เราก็ไม่ได้ไปไล่เขาออกจากนั่นอีก
อ๋อไม่เคยมาให้เขาดูมาอะไรไป
ใช่ ให้เขาก็ครับ
แต่กรมศิลป์ไม่ได้ขึ้นทะเบียน
ก็เขา
ไม่ได้ขึ้นตรงนี้ไม่ได้
มันเล็กไปหรือมันมองอะไรไม่เห็น
ไม่
เขาเอาแค่ที่เห็นที่เพราะชาวบ้านเขาอยู่กันแบบ
เขาเอาที่มองเห็น <laughs>
ผมศิลป์มาชาวบ้านเขาอยู่กันแล้ว
เออ
ใช่ไหมเราจะไปขับไล่เขามันก็
เออ เอ้าคนเก่าคนแก่ที่นี่มันไม่มีคนมาอยู่เหรอ
ทีนี้ตรงนี้เมื่อก่อนก็มีคนเขาอยู่แต่ก็
อยู่แต่ว่า
เมื่อกรมศิลป์เขา
มัน
พอเข้ามาขึ้นทะเบียน
ตอนนี้มันเหมือนกับว่าคนที่ผู้สูงอายุนะครับ
อยู่ไม่ได้
ที่รุ่นปู่รุ่นย่าเขาก็เสียชีวิตไปแล้วแต่นี้รุ่นเด็กๆกับรุ่นลูกๆก็ไปทำงานอยู่กรุงเทพบ้างต่างจังหวัดบ้างก็ไม่ได้มา
อืม
อ่า
ก็มีบ้านร้างอยู่แอบๆอยู่ไม่กี่หลังตรงนี้
อืม อ๋อครับ
อ๋อเลยจัดการง่าย
แต่เขารู้ว่า
ครับ
เป็นที่วัดอะไร
เขาก็
อ๋อ
เขาก็
แต่เขามาอยู่อาศัย
ไม่อยู่
เขาไม่อยู่เขาก็ออกไปเขาก็ไปหามีที่ใหม่เขาก็มา
อยู่ไม่มีที่อยู่ พอกรมศิลป์เขาขึ้นทะเบียนเขาก็ออกแค่
อ๋อนี่ตรงนี้มัน2,000 กว่าปี
ครับ 2,900 ปีนะเห็นดูจากที่ท่านรองอธิบดีกรมศิลปากรท่านบันทึกไว้
อ่า
ก็แสดงว่านานกว่ายุคธารวดี
นี่เราดูตามหลักฐานนะ
ธารวดีมันประมาณพุทธศตวรรษที่14อ่าฮะ
ผมก็ชักงงแล้วว่า2,000 กว่า2,900 ปีมีวัดได้ยังไง เป็นวัดได้ยังไง
2,900สมัยไหนอะ
น่ะอ๋อ
สุโขทัยมันก็มีแล้วนะวัด
อ๋อ
ถูกไหม
อ่า
สุโขทัยมันมีแล้ววัด
อ๋อ
<laughs> นานกว่า 2-3 พันปี
ตรงนี้ มีงานท่องเที่ยวยังไงครับพี่
ก็ มีงานท่องเที่ยวเราก็มันจัดกิจกรรมคล้ายกับว่าจะสืบสานนะสืบสานงานที่ว่าจะปลูกฝังให้เด็กได้รัก โบราณสถานอะไรต่างๆนะครับก็จัดกิจกรรมเชิญเอาเด็กนักเรียนทั้งหมดนะทำหนังสือเชิญนะครับรับความร่วมมือจาก
อืม
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่3ก็ออกหนังสือเชิญทุกโรงเรียนมาร่วมกิจกรรมโดยกิจกรรมทุกอย่างเราก็จะเอาศิลปินของลุ่มแม่น้ำศิลปินฝั่งตะวันตกก็คือพวกศิลปินกลุ่มศิลปินทั้งนครสวรรค์นะ
อ่า อ่า
เอามาแสดงนิทรรศการอะไรต่างๆแล้วก็มา
อืม
สอนทั้งจะเป็นพวกจักสานจะเป็นพวกแกะ
อ่า
ลายฉลุอะไรต่างๆฉลุอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
พี่หมวกนี่ทรงอะไร หมวกนี่เล่าให้ฟังหน่อยเห็นใส่จะใส่จะมาโชว์
อ๋อ ไม่ใช่หมวกนี้ก็ใส่ร่วมในงานเฉยๆนะครับ
นะ อ๋อ
ดูให้มันโบราณหน่อย
อ๋อเหรอ
ดูให้โบราณหน่อย
<laughs> ดูให้มันโบราณ
ครับ
นี่คนนครสวรรค์หรือคนนี้เขาใส่แต่ก็ที่นี่มีขายใช่ไหม
ครับ
ที่นี่ไม่มีแล้วครับเนี่ย
ที่
ต้องที่ สิงห์บุรีนะครับ
เนี่ยมา
อ๋อ
ซื้อจากสิงห์บุรี
ซื้อมาจากบาราจัน
ปางอาจารย์
ตามบ้านบาราจันทางโน้น
อาจารย์
พี่พูดเชิญท่องเที่ยวที่นี่หน่อย
ก็ อยากให้
เอา นี่เป็นพูดสำเนียงนี้ไหม
ครับ
อ้าวไม่ใช่พี่คนที่อื่น
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ คืออย่างที่ผมบอกว่าตะเคอเนี่ยมันเป็นสำเนียงพิเศษที่ไม่เหมือนใครเลยในย่านนี้
อ่า อ่า
ครับ
อันนี้ไม่ใช่ตะเคาะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่
พี่อยู่ที่ไหน
ผมมาอยู่สำโรงชัยที่นี่นะครับ
ครับ
สามโรงชัยอ๋อ
สำโรงชัย
ครับ
นะแต่จริงๆผมเป็นคนทัตโก
ท่าตะโก
แต่ มาทำงานที่นี่
แต่สำเนียงจะใกล้เคียงกันฮะถ้าตะโกสำโรงชัยแต่นี้จะ
ก็มันก็ ครับ สำโรงพัสลีเหมือนกัน
ไพศาลี
อ๋อครับผม
หมด
มีบ้านผมอย่างเดียวที่แปลกแยก
ที่เป็น
ตะคอเขาจะออก
สุพรรณนั่นเลย
เพราะที่สุดเพราะที่สุด
สำเนียงมีเอกลักษณ์ที่สุด
เอ้า
ไม่ต้องอายใครครับสำเนียง
<laughs> มีเอกลักษณ์ที่สุด
นะเป็นเอกลักษณ์ชอบผมก็ชอบตะคอเขาพูด
บ้านผมอะนะฮะที่ตะเคอเนี่ยสำเนียงจะไปเหมือนกับเดิมบางนางบวช
ครับ
ไปฟังคนเดิมบางนางบวชพูดเหมือนกันเลย
ครับ
สำเนียงเหมือนกันเลยแต่ตะเคอมันแตกคำใหม่ออกมาอีกเยอะ
นะ
ครับ
นะฮะแต่สำเนียงเหมือนกันเลยครับ เป็นเรื่องอย่างนั้นผมถึง
มีคนมาขุดสมบัติไหมที่นี่
มีครับเมื่อก่อนนะ
อ่า
ก็เป็นแหล่งที่เขาเหมือนกับมาลักเพราะฉะนั้นดีแล้วก็อย่างที่บอกว่าชาวบ้านเขาก็มีบ้านอยู่ใกล้ๆรอบๆนี่ก็คือ
มา มัน
มันก็
มันก็มีคนรู้ทันนะครับ
อ่า
ครับเขาก็รู้
เขาก็
มาแอบขุด
เขามาแอบขุดแต่ชาวบ้านเขาก็ไปบอก
อย่าว่าแต่ตรงนี้เลยพระที่วัดหนองไผ่ยังโดนขโมยเลย
อ่า
ครับ มีหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์
อ่าฮะ <laughs> โดนขโมยเลยเมื่อก่อน
หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ยังไม่ได้คืนเลยจนทุกวัน
ทำจริง
<laughs> ครับ
ครับจริงๆหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์องค์ที่คู่กับวัดนั่นนะ
เออ
ครับ
ยังไม่ได้คืนเลย
มีรูปไหม
รูปไม่มีรูปฐานไม่มี
ไม่ ทีนี้ถ้ามาถึงตอนเนี้ยถ้าเรื่องโบสถ์ที่ด้านหน้าที่สำหรับใช้บวชนะครับที่ว่าใช้บวชเมื่อก่อนก่อนที่จะมีโบสถ์หนองไผ่พระที่เราเห็นอยู่นะเจ้าวาดของเจ้าคณะตำบลหนองชัยเอามาไว้ที่นี่พระเดิมเป็นพระสองพี่น้อง
อ่า ครับ อ่า อ่า
ครับ
โดนลักไปหมดแล้ว
เออโดนลักอีก
อันนี้มัน ครับโดนลักโดนพวกสมัยก่อนอาจจะเป็นทางด้านอื่นนะ
ครับ
เป็นพระสองพี่น้อง
เขาเอาไปหมดแล้วตอนนี้พระที่รูปเหมือนเดิมเหมือนทุกอย่างเป็นพระ
แต่เป็นพระใหม่
ที่ตัวแทนพระใหม่
พระสองพี่น้องเคยหายไป
ครับเขาเคยหายไปตอนนั้น
ทั้งสององค์เลย
อีกองค์นะจะอยู่ที่ไหนไม่รู้นะแต่อีกองค์ที่ว่าเป็นพระประธานนั่นหาย
แต่มันจะใช่คู่กันหรือเปล่าผมไม่รู้นะคือ
อ่า
แต่
ว่าเมืองนี้อาจจะมีเป็นหลวงพ่อขาวแต่อีกเมืองที่เป็นหลวงพ่อดำอาจจะอีกองค์หนึ่งครับเพราะว่าเป็นเมืองเหมือนกันไง
อ่า อ่า
แต่หลวงพ่อดำศักดิ์สิทธิ์
วัดเหมือนกัน หลวงพ่อดำเหมือนกัน
คนไป
หลวงพ่อดำอะไร
คน หลวงพ่อดำอยู่ที่โคกเดือที่ไพศาลี
ที่วัดประคำนั่นนะครับ
วัดประคำ
วัดเมืองเก่าเมืองประคำ
ไอ้เมืองประคำอ่ะ
เมือง
เมืองประคำ
เมืองประคำ
หลวงพ่อดำดัง
หลวงพ่อคำเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
ของ เป็นองค์พระพุทธรูปสีดำเป็นองค์ดำ
โอ้นั่นอันใหญ่ที่เขาศรัทธากันทั่วประเทศเลยมั้งอันนั้นระดับชาตินะครับ
อ๋อ
ใครไปบนอะไรได้เขาก็จะมาแก้บนกัน
เฮ้ยเราไกลไหมพี่ธวัฒน์
ไม่ไกลครับไม่ไกล
จากนี้ประมาณ8 กิโล
10 แป
ไปกันไหม
ด
ไปได้ฮะไปได้
ไปได้เราจะไปวัดประคำที่เมืองกัน
เมืองประคำ อันนั้นจะมีเสียงแคนไม่มีหยุดหย่อน
ทำไมอ่ะ
เขา
เขาแก้
เข้ามาแก้บน
บนทุกวัน
อ่ะ
พอบนอะไรได้ก็จะมาแก้บน
เขาบนมี ไม่ต้องกลัวแล้วครับสารพัด
ลำ 99รอบ100รอบอะไรของก็
ร้อย
เออ
แล้วแต่
อย่างนั้นเลยครับ
ใช่ครับ
แคนอันนั้นก็ชอบเสียงแคน
พระลาวดิ
ก็ไม่รู้
ไม่รู้เขาอย่างนั้นมาตลอด
ไม่แน่
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ไม่ทราบเหมือนกัน
ครับ
พี่ตรงนี้มายังไงอธิบายหน่อยถ้ามาจากกรุงเทพ
ถ้ามาจากกรุงเทพเราก็มาถนนสาย11นะครับก็มาเข้าที่ สี่แยกตากฟ้า
ครับ
ก็เลี้ยวขวา นะครับมาถนนสาย3330
ครับ ครับ
33ตัวนะ2 3แล้วก็0นะครับวิ่งมาที่นี่ประมาณสัก31กิโลก็จะถึง
จากถนนสายเอเชียสายหลัก
จากสายสี่แยกตากฟ้า
สี่แยกตากฟ้า
คือสี่แยกตากฟ้าถ้าคุณมาจากกรุงเทพมาจากอินบุรี
ครับ เลี้ยวขวา
อ่า
เนี่ยนะพอเจอสี่แยกตากฟ้าคุณเลี้ยวขวามาประมาณสัก2 กิโลมันจะมีทางแยกเลี้ยวซ้าย
ถนน3330 ไผ่สาลี
ครับ
ถ้าผมปักหมุดมาตรงไหน
ปักหมุดมาที่เมืองเก่า
เมืองเก่า
เมืองเก่าเวสาลีเลย
เวสาลีเจอเลยครับ
ถ้าปักหมุดมาก็ปักหมุดเวสาลี
เมืองเก่าเวสาลีเจอเลยครับ
แค่นี้ครับ
ตำบลหนองไผ่
ตำบลหนองไผ่
นะฮะ
ตำบลสำโรง
อำเภอ
สำโรงชัย
ชัย
บ้านหนองไผ่ตำบลสำโรงชัย
บ้านน้องไผ่ครับ บ้านน้องไผ่ตำบล
อำเภอไผ่สาลี
อำเภอ
ไพศาลีครับ
เด็กยังไม่จบ
ครับ
เวสาลี
ครับ
กลายเป็นไพศาลียังไง
ก็ เวสาลีทีนี้ก็เนื่องจากอาจจะเป็นเพราะแหล่งที่เนี่ยมันตะวันออกของนครสวรรค์เป็นแหล่งที่ป่ามาเยอะที่สุด
อ่า อ่าอ่า
ไพศาลไผ่สาลีก็คือมาจากป่า ก็เลยเขาเปลี่ยนเป็นคำว่าไผ่สาลีก็คือป่าไปแล้วป่า
ครับ
ป่าเยอะอ๋อป่าไพศาล
ไพศาลนะถ้าป่าเยอะ ไพศาลก็คือแปลว่าป่าอยู่แล้ว
อ่าครับผม
อืม
ก็เลยเป็นไผ่สาลีไปเลย
ครับ
อ๋อแต่มีตัวไหนใช้คำว่าเวสาลีไหม
ก็เว
หมู่ว่าเฉพาะวัดอย่างเดียวหรือเฉพาะในนี้มีคำศัพท์
ที่คำในเนี้ยส่วนมากเขาไม่ค่อยกล้า แต่ผมจะบอกนะความเชื่อของคนที่เนี่ยเขาจะไม่เอาเวสาลีเนี่ยไปตั้งอะไรเป็นกันเลย
เฮ้ย
ครับเขาเหมือนกับมันมีอันแบบว่าไอ้สิ่งนี้สิ่งที่มันสูง
เป็นมันไป
สูงกว่า
สิ่งที่เคารพสูงเราจะไปตั้งร้านเวสาลีมันก็ไม่ค่อยกล้ากัน
ที่
ไม่แล้วชื่อในนี้ไม่มีคำว่าเวสาลีเกี่ยวกับอะไรสถานที่เลย
ไม่มี
ไม่มีใครกล้าเอาไปตั้ง
ไม่มีไม่มีใครตั้ง
ทางเมื่ออย่างที่ผมว่านะคือ ที่เขากันไว้สร้างกิ่งอำเภอไว้เนี่ยที่นี่นะ
ครับ
แต่เขาไม่ได้สร้างที่นี่เขาต้องไปสร้างที่ตัว อำเภอเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อไผ่สาลีที่อำเภอไม่เอาเวสาลีนี่มา
ไม่ได้เอาชื่อเวสาลี
เวสาลีไม่มีใคร
ครับ
ก็ไม่เอา
ก็ใช้
ไม่เอา
ไม่กล้าใช้
ครับ
ไม่ใช่
กลัวเจออาถรรพ์
มีส่วน
ก็ไม่รู้นะครับ
ครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะตอนนั้น
สิ่งที่เรามองไม่เห็นเนาะ
สิ่งที่มัน
อ๋อคือเขาไม่ใช้คือเขาไม่ตั้งชื่ออำเภอไวสาลี
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เวสาลีเขาไม่ตั้งชื่อเลย
ไม่
ใช้เป็นป่าไปไผ่สาลี
ใช่
กลายเป็นเมืองอำเภอไผ่สาลีเลย
คือมันเป็นอย่างนี้บางทีเนี่ยไอ้คำว่าไผ่สาลีมันไปคล้องจองกับเมืองไผ่สาลี
ครับ อ่า
ของอินเดีย
อินเดีย
ซึ่งมีตำนานในพุทธศาสนามาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เขาก็เลยตั้งเป็นไผ่สาลี
อ่า อ่าแต่จริงๆแล้วชื่อ
นะ
เวสาลี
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 ครับ
ชื่อนี้กับสูง
แต่ชื่อเดิมชื่ออะไรนะฮะ
ไทย
ตอนที่ว่าอภัยสาวี
อภัยสาวี
อภัยสาวี
มันก็เหมือนเป็นชื่อเหมือนเมืองจากของอินเดียพวกเราของพุทธประวัติเลยอย่างนั้นเลยครับชื่อ
อย่างนั้นแหละฮะเหมือนคล้ายๆอย่างนั้นเหมือนกัน
อภัย
อภัย
สาวี
อภัยสาวี
สาวี
มันก็เพี้ยนมาน่าจะเพี้ยนมาจากคำอย่างนี้นะอภัยสาวีแล้วเรียกยากมันก็มา
มันยาวจัด
ไผ่สาวี
อ่า อ่า
ไผ่สาวี
ไผ่สาวีแล้วก็มาไผ่สาลีไปเวสาลีอย่างเงี้ย
อ่า
สำนักพุทธไปขึ้นอภัยสาวีอย่างเงี้ยก็เขียนมันก็ยาก
นึกออกไหม
อ่า
ตอนหลังๆก็
นี่ขนาดเราท่องยังจะเรียกยากเลยเนี่ยเราจะเรียกยังเรียกยากนะฮะ
อ่า ก็คือเวสา
เวสาลีครับเวสาลีตามมาอย่างนั้นเลยครับ
เวสาลี ครับ
อ๋อแต่ชื่อนี้เป็นชื่ออาถรรพ์ที่ไม่มีใครกล้าใช้
ไม่
ไม่มีใครก็ส่วนมากไม่ค่อยใช้
ไม่รู้ว่าอาถรรพ์ไหมแต่
อ่า
ไอ้คำนั้นก็ไม่มีใครใช้
ไม่มีใครกล้าเอาไปใช้
ไม่รู้ว่าอาถรรพ์หรือไม่แต่ไม่มีใครกล้าไปใช้
ใช่ครับ
แม้แต่ตั้งตัวชื่ออำเภอ
ครับ
ก็ไม่เอา
ไม่เอาครับเขาเป็นเปลี่ยนใช้ไผ่สาลี
ครับก็ใช้ไผ่สาลี แต่ลำน้ำตรงเนี้ยไปเนี่ยนะฮะมันจะไปถึงตะขอเลย
อ่า
มันจะไปถึงนู่นเลยฮะ คือแนวเดิมเนี่ยมันน่าจะไปถึงเมืองศรีเทพนั่นแหละ
อ่าครับ
ครับ
นะฮะเพราะว่ามันคดโค้งไปเนี่ยที่ผมดูจากแผนที่ Google เนี่ยนะฮะ
มันก็ไปทางอย่างนี้มันก็ถึง
มันไปถึ
ไปถึง
อ่างใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ยมันขึ้นไปถึงอ่างใหญ่
งนู่นเลยแต่ว่า อย่างที่วัดที่เราจะไปกันเนี่ยนะฮะวัดคลองมะม่วงเตี้ยอย่างเงี้ย
เราจะไปดูกัน
เมื่อก่อนมันเป็นลำน้ำนะผมเด็กๆอ่ะน้ำแค่ครึ่งเข่าแต่รุ่นพ่อผมนะเตรียมอก
อ่าแต่ปัจจุบัน
มันเป็นลำคลองใหญ่เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ว
แต่อันนี้ไม่มีแล้ว
คือมันเหมือนกับมันทับถมกันตื้นเขินขึ้นเรื่อยๆแล้วก็หายไปแล้วตรงนั้นน่ะมันมีเรือไปล่มตรงนั้น
ครับ สมบัติ
นะฮะเรือสมบัติไปล่มตรงนั้นคือล่องไปจากเนี้ยเพื่อจะไปบวชลูกพี่ลูกน้องกันที่เมื
เรือสมบัติมาล่มเหมือนกัน สีเทพ
องศรีเทพแล้วก็ล่มตรงนั้นล่มเสร็จปั๊บเนี่ยหลังจากนั้นก็มีคนมาเกิด
ครับ
คนที่ในเรือล่มอ่ะก็มาเกิด นะแล้วก็ จำอดีตชาติได้ ซึ่งพ่อเขาก็เคยเป็นหัวหน้าการประถมศึกษาที่ไพศาลี เคยเป็นครูใหญ่คนแรก นะที่บ้านผม
ครับ
รู้จักไหมฮะอาจารย์พิพัฒน์วันที ครูพิพัฒน์ วันทีนะนั่นแหละฮะ ท่านก็คือลูกเขาอะลูกสาวเขาก็เป็นคนที่เรือล่มนะมาเกิดแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเรื่องราวเป็นไง ผมเป็นคนมาสืบว่าเอ๊ะมันมีแม่น้ำอะไรที่ไปถึงตรงโน้นหรอ ปรากฏว่ามีครูอยู่คนหนึ่งที่สอนอยู่ที่สำโรงชัยเก่าเนี่ยท่านเขียนไว้
อาจารย์บุญมีศรีอุทิศ
ประวัติมีอยู่ที่อำเภออาจารย์ใช่ครับอาจารย์บุญมีศรีอุทิศใช่ไหม
ครับ ผมได้ตอนนี้ผมได้เอาของท่านอาจารย์บุญมีไปทำใหม่แหละ
ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวมี
อันนี้กำลังจะทำหนังสือออกมาเล่มหนึ่ง
ทำแล้วตอนนี้
ทำแจกหรือไง
ก็ทำแจกไว้ตอนนี้ยังไม่ได้ออกมานี้ครับ
ยังไม่เอานะครับ
ตอนนี้กำลังติดรูปอะไรพนันอยู่นะ
หารูป
รูปใส่รูปผมมีเรียบร้อยแล้วแต่พอดีเมื่อวานเขามาตรวจ LPA ที่อบต.ก็เลยยังไม่ได้ใส่แต่ทำไว้เรียบร้อยหมดแล้วพร้อม
ครับ
เอาไว้
อืม
เดี๋ยวจะว่า
ศึกษาเอาไว้เผยแพร่
ครับไว้
ใช่ครับ
ถ้าใครมาก็แวะไปที่อบต.
ได้เลย
อบต.แล้ว
อบต.สำโรงชัยครับ
เอาอบต.สำโรงชัยในวันราชการนะครับ
สำโรงชัย นะครับอย่างนี้ไอ้จริงอะตรงเมืองเก่าเวสาลีนะครับมันมีประวัตินะถ้าออกไปตรงนี้ตั้ง2 กิโลมันจะมีเนินพญาเผาข้าว
เอ้ย
ซึ่งคาดการว่า อาจจะเป็นแหล่งที่ตอนที่เขาหนีสงครามกันตรงนี้
อ่า
หนีข้าศึกนะไปอยู่ตรงบ้านเนินพญาสถาธรรม
อ่า
จะมีเนินพญาเผาข้าวอยู่
เป็นเนินอะไร
ทำเป็นสูงเป็นเนินวัดทำเป็นเขาก่ออย่างนี้ขึ้นมาสูงนะครับเป็นสำหรับเหมือนกับว่า เอารวมข้าวทิ้งเอาข้าวกองข้าวทิ้งเพื่อจะสู้ครั้งสุดท้ายหรือเปล่าผมตอนนี้ถามไม่ได้แ
อ่า อ่า
แกศูนย์อยู่หน้ารถ
ต่เป็นเนินแบบว่าเขาทำเป็น
เนินพญาเผาข้าว
เนินพญาเผาข้าวต่อจากเนินพญาเผาข้าวก็จะมี
รับลูกสาวด้วยเลย
วัดพระพุทธบาท
อ่า
รับลูกด้วย
วัดพระพุทธบาทและหลักฐานก็จะมีอิฐแบบนี้
ไม่รู้
แล้วก็จะมี รอยพระพุทธบาทซึ่งสันนิษฐานว่าทำมาตั้งแต่สมัย สุโขทัยแล้วก็
อ่า
เอามาเที่ยวอยุธยาก็นี่แต่อันนี้ไปเอารอยพระบาทนี่นะมาจากอยุธยาอัญเชิญมาจากอยุธยา
มันยังอยู่ไหมตรงกัน
ยังอยู่ครับก็มาอยู่ที่นี่
อืม เป็นไม้หรือเป็นอิฐเป็นปูน
เป็นหินชนวนสีเขียวหินชนวนสีเขียวใหญ่ครับเนาะประมาณกว้าง80หรือเมตรกว้าง80ยาวสักเมตรกว่า
เป็นหิน อ่า อ่า ใหญ่ไหม ไปพี่ทวัฒน์เดี๋ยววันหลังเราไปดูอีก
ได้
วัน
ครับรอย
เดี๋ยวผมขอเบอร์พี่ไว้พา
อ๋อวัดพระบาท
พระบาทจะมีไอ้
ไปเที่ยวหน่อย วันหลังผมขอมาทำคลิปส่วนตัวของพี่พา
ครับ
<laughs> ส่วนตัว
เที่ยวเลย
รอยพระบาทสำคัญนะเป็นเนาะอาจารย์เขาเป็นอาจารย์เขาดูแลด้วยทีนี้ก็เป็นแหล่งที่สวยเป็นแหล่งที่เราผมได้จัดทางอบต.นะจัดประชุมธรรม
สมเด็จเกี่ยวมาสร้างมณฑปครอบไว้
ที่ประจำ ใช่
สมเด็จเกี่ยว
อ๋อ
ครับนะเขามาสร้าง
สมเด็จเกี่ยวอดีตเจ้าวาดวัด วัดอะไรนะ
ผมกทมกรุงเทพนะ
อดีตเจ้าวาดวัดภูเขาทอง
ใช่
วัดสะเกต
วัดสระเกศ
เขามาสร้างได้
มาสร้างวิหารไอ้ส
เป็นหลายล้านนะมั้งครับ
สร้างมณฑปครอบอะ
ร้างมณฑป
สร้างมณฑปเป็นหลายล้านเลยมา
ครอบไว้
ครับครับครอบรอยพระพุทธบาทนะ
ครับอัน
ครอบรอยพระพุทธบาทอันนี้ไว้
ครับ
ครับอย่างนั้น
สภาพความเป็นวัดยังอยู่ไหมเดี๋ยวเราจะไปดู
วัดอยู่สมบูรณ์
วัดยังอยู่วัดสมบูรณ์
ครับไปจัดที่ประชุมธรรมอบรมธรรมะที่นั่น
เราผ่านมาตะกี้
อ๋อเราผ่านมาแล้วใช่ไหม
เราผ่านมาตะกี้ตรงโค้ง
ครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวของเป็นแหล่งธรรมะของจังหวัด
โอเคเดี๋ยวพี่ธวัฒน์เล่าได้ไหม
ได้ตรงนั้น
โอเค
โอ้โหเจ้าวาดกับเป๊ะ
หลวงพ่ออยู่
เจ้าวัดหลวงพ่ออ๋อหลวงพ่อโย
เก่งเลย ครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ้าวาดครับ
เขาจะมีต้นอย่างนี้ ขึ้นตลอดนะต้นเก่าแบบสมัยแต่
โอ้โหนี่ต้น
เหมือนกับโน่นเลยนะลีลาวดีเหมือนกับ
ลีลาวดีต้นขนาดนี้กี่ปีอะ
ใหญ่ใหญ่กว่านี้ก็มีใหญ่กว่านี้
ไอ ของเพชรกำแพงไอเพชรบุรีครับอย่างนั้นเลย
เพชรบุรี
อันนี้คือต้นเก่าสุดแล้ว
ต้นแบบนี้เลยครับ
นี่ต้องกี่ปีอะคุณเดช
ไม่รู้
อ๋อ
นึกออกไหม
เดี๋ยวเราไปวัดเผาข้าวแล้วนะภู
เนินพญาเผาข้าวอยู่ทางด้าน
เนิน ไปเข้า เนี่ยครับ
ก่อนถึง
ถ้าไม่เป็นหน้าแล้งก็จะมองเห็นทันทีแต่นี้
ล่อระกำ มันจะมองเห็นมันเหมือนจะต่อกันไปเลยไงถ้าเป็นสมัยก่อนอาจจะเขาใช้เส้นทางแบบนี้ไป
อ๋อ อ๋อ
อันนั้นชัดเจน
ครับสำหรับเจาะตำนานเรื่องเมืองอภัยสา
วี
วีแค่นี้ครับสวัสดีครับ